ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ประวัติผู้รับการประเมิน นายพรสมบัติ ศรีใส ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแวงใหญ่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน การกำหนดนโยบายการบริหารสถานศึกษา มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่เป็นขั้นตอน ชัดเจน สามารถนำผลการประเมินที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน ครูและบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน การบริหารจัดการเรียนรู้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ การจัดระบบวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน รวมทั้งการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ได้มีการดำเนินการจัดสรรงบประมาณ ระดมทรัพยากรในด้านต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาโรงเรียน จัดวางบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงอาคารสถานที่ จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนการสอน เกิดความปลอดภัยต่อคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาตนเองทั้งทางด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ โดยรูปแบบที่หลากหลาย ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน ทั้งด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม ดำรงไว้ซึ่งจรรยาบรรณวิชาชีพ นำโรงเรียนมุ่งสู่ความเป็นผู้นำทางวิชาชีพ งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ได้แต่งตั้งให้นายพรสมบัติศรีใส ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแวงใหญ่ ปฏิบัติหน้าที่ประธานเครือข่ายศูนย์ที่ 15 เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการการศึกษาระดับเครือข่าย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์ควบคุมการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เช่น On Hand ออนไลน์ โดยได้มีการส่งเสริมให้คณะครูได้ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งเน้นให้บริการตามคุณภาพและมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์ที่ดี ส่งเสริมการทำงานด้วยความสามัคคีขององค์กร ชุมชน และสังคม ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับนักเรียน เด็กหญิงปรียาพร จังหวะ ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น จากคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2561 เด็กหญิงอชิตะ โกธา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 นางอนุรักษ์ โตสมภาพ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวกมลพันธ์ โสดา ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเลิศ Best Practice ระดับดี ด้านการจัดประสบการณ์จัดการศึกษาปฐมวัย ด้านครูผู้สอน ตามโครงการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาปฐมวัย จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2563 ผลงานที่เกิดกับตนเอง นายพรสมบัติศรีใส ชนะเลิศเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านการบริหารจัดการ โครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชี้ชัด ปีการศึกษา 2562 ผลงานที่เกิดกับโรงเรียน ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้รับรางวัล MOE Award ปีการศึกษา 2560 ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาสาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ